อ้าอีปีมันขี้ขลาด อ้าวสุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี เบิร์ดสุคู่สุคนเนาะ ขอยสิเว้าเวียงเฮ็ดหยังบัดนี้ สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุคู่สุคนมื้อนี้ก็มาพบกับบ่าวสุขจากช่องบ่าวลาวคนยินดีพี่น้อง พบกันกับเช้าวันที่มืดมิด พี่น้องเอ้ยน้ำเซขึ้นหลายเนาะพ่อแม่พี่น้องหลังจากฝนตกสามมื้อสามคืนเลี่ยนติดเนาะแต่ว่าตกบ่แห้งตกเป็นฝอยบึบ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 เหมาะสำหรับแก่การนอนนะนอนนอนนอนอย่างเดียวนะท่านผู้ชม แล้วก็มื้อนี้วันนี้เนาะบ่าวสุขสิไปซื้อปุ๋ยมาหว่านอ่า
สบายดีเด้อพ่อพี่น้อง
ปุ๋ยมาหว่านใส่กะที่เฮาหว่านไปได้มื้อนี้วันที่เท่าไหร่ปี
วันที่เดี๋ยวก่อนแป๊บหนึง
สิบ สิบสอง สิบเอ็ด สิบสาม
วันที่สิบสี่
เฮ้ยสิบสี่เลยเนาะพี่น้องพอดีเลยเนาะเฮาสิไปซื้อปุ๋ยมาหว่านหลังจากเฮาหว่านกะไปได้สิบสี่มื้อแล้วเนาะพี่น้อง
เพราะวันกลับวันที่ละที่หนึ่งบ่
สามสิบเอ็ด
เออสามสิบเอ็ด
ก็ประมาณสิบ สิบสี่มื้อครึ่งสิบห้ามื้อ พอดีเนาะ สิบห้ามื้อหว่านปุ๋ย ไปกับนางโดแล้วก็สาวปีใหม่เนาะ
แล้วเพื่อ
ขับเรือขับเรือบ่ปีขับเรือ
มาถูกเดิน
เออติดโลดติดโลดนี่เนาะพี่พ่อแม่พี่น้องเนาะเวลาน้ำขึ้นน้ำมันจะไหลส่ำนี้เนาะ แต่ว่าส่ำนี้ยังบ่แห้งถ้ามันขึ้นหลายกว่านี้มันก็จะไหลเชี่ยวกว่านี้เนาะหรือว่าไหลแห้งนั่นเองเนาะพี่น้อง
โตแล้วข้าจะกินอะไร
เออขอ <laughs> ไหลแห้งหรือว่าไหลเชี่ยวนั่นเองเนาะพ่อแม่พี่น้อง สุดไปนี่คือวิถีชีวิตของชาวบ้านต่างหลากในนาคามพี่น้องเอ้ย จังซี่แหละ น้ำขึ้นก็ แล่นน้ำน้ำน้ำฝนเนาะแล่นน้ำธรรมศาสตร์พี่น้องเอ้ยเอาแล้วบ่พี่แตกแตก
ข้าเล่น
กี้ก็ไปบ่เนี่ย
ขวดก่อน ปวดเลยขวด การกินเล่น ปวดเลยเล่นพี่เล่นเพื่อจ้า
แม่นเบิ่งหน้าอีบ่เต้
เข้าเดินมากค่ะ จอเธออะไร
ถ้าแต่ว่ามันสิแบกปุ๋ยมาพี่บ่ เนาะขี้เหอะมันเริ่มมาเด้อพี่น้องอู้ค้อนใหญ่ตัวนั้นเห็นบ่
แล้วอยากเก็บพืชเนาะ
มีฟืนนะนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มี เอฟ ซี เพิ่นแนะนำมาว่าเนาะ อ่าเฮ็ดครัวเป็นหยังคือบ่เฮ็ดใส่อ่าโอ่งหั้นนะใส่กระปุ้ยใส่หยังหั้นนะที่ว่ามันพุเวลาน้ำมาน้ำขึ้นมันก็พุ มันอันนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมัน <laughs> มันจักสิว่าอย่างใดเนาะพี่น้อง เอ้ยยินดีมากบ่ได้พี่น้องเอ้ย
เล่นได้เพิ่มเสือ
โอ้ยยินดี ยินดีฮ้องอย่าลอยมาได้ลูกมันน้ำแห้ง
ทำไม จะเด็กไม่ยอกโล
ถีบมันตกเลยนะ บ๊อบบี้ถีบพี่ปี้ตกนะ <laughs>
จอเท่าไหร่
แม่น้ำเซโดนเด้อพ่อแม่พี่น้องโอ้บ่บี้โอ้โอ้โอ้ได้เงี้ยนะ บ่าวสุกว่าสิมาสอนกุ้งเนาะพี่น้องเวลาน้ำขึ้นฮะ กุ้งมันสิหลายเนาะแต่ว่าถ้ามันบกก่อนกว่านี้ก่อนเพราะว่า มันขึ้นแห้งอะนะมันบ่มีบ่อนสอน
ตอน
มันมีแต่กกไม้เห็นบ่แถวแคมป์ท่าก็ได้
กับจาก
บ่อนสอนบ่มีเวลาน้ำขึ้น
แอบที่โด
แอบวะ
เออเอาไว้ทางนี้เอาบอลก่อน
ปุ๋ยเราก็ต้องได้ข้ามมาซื้ออยู่ฟากนี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง ฟากเราก็มีบ่วะ
มีแต่ก่อนอาหารสแตนแต่ว่ามันอาจสิราคาแพงกว่าบาทมากนะคะ
บ่ เนาะ ถ้าเราประหยัดเราก็ข้ามมาซื้ออยู่พี่พ่อแม่พี่น้อง อู้บักเขือเป็นตาแซ่บอันนี้ เอ้ยบ่แม่นบักเขือหมากอิหยังอันนี้ บ่บี้มันคือบ่จอดฮะ
จอดบ่เป็นอีโดครับเพื่อบ่เป็น
ไม่โอ้สู้ๆเอาเสือกมาแหน่
เก่งนักเก่งนะลูกเลย
ผูกนะ
เอาจักสอง
เดียว
ออกมาดู สอบเดียวอีให้อีโดแบกเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แบกได้ใช่เนาะ
อันนี้จอดแทบบ่ได้มันก็เสียใหม่กะ
ไปมันมันจอดแทบก็ได้อิงวะ
ต้นบักซีดาแคมท่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
บ่มันบ่แทบนะ
อีห่าอันนี้มันจะว่า กูบ่แทบจะคัก
บ่บีมันคือเว้าบ่ม่วนวะ
ฮะ
เว้าบ่ม่วนกูสั่งหน้ามึงเด้
อันเดี๋ยวเป็นในพบพอกัน ไป ไปปีคือ
ไปพ่อแม่พี่น้องเนาะสิขึ้นไปเอาอยู่หานเพิ่นเนาะ บ่ฮู้ว่าราคาเท่าใดซ้ำจักสอบเท่าใด
โด ตอนนี้มาให้มึงกิน
หน้าหน้าปีเราจะบ่ได้ใช้ปุ๋ยเนาะพ่อแม่พี่น้องทางนี้เนาะเพราะว่าดินมันงามหั้นนะดินหน้าตีนบาน <laughs> มันเป็นเฉพาะหน้าตีนบานเด้อพ่อแม่พี่น้องว่าฝุ่นมันหลาย หน้าปีฮะบ่ได้ใช้จักเทื่อมีแต่ใช้ยาม อันนี้กะเนาะให้กะอันดกง่ายพ่อแม่พี่น้อง คนนี้สิลักของหน่อไม้เขาเจ้าบ่
อุ้ยหลักของกูแล้วเห็นไหม
รักของน้อง ก็ได้จับ
ไม่รู้เวรกรรมอันใดเฮาเฮาครับ เพื่อมาจอด
อู้หน่อไม้
อ่าตรงท่าของร้านค้าเลยเนาะ
ว่าเจอสิแสบเว้ย
เดี๋ยวสิลากคอยมึงสิลาก
ใกล้กับร้านค้า
สิลาก
มันเน่าหยังวะ
เน่าขี้
โอ้ห้อยเขาเจ้าขุดจิหล่อหลายนี่เนาะ
เน่าร้อนถอด เน่าขี้หัวอาบน้ำ
น้ำสาวจะเสือ
เน่าอีโด
มึงยังบ่อาบน้ำน้ำสาวจะเสือ
ไม่ใช่กูมาเผากูอ่ะ
บ่ได้เผา
เขาเอิ้นว่าขี้สีกเนาะพ่อแม่พี่น้อง
จอดลงได้
ลงแบบเออปะอยู่เพื่อน
มาหลอดกระล่างเนาะเออเพื่อนตัวนี้มันคือสิไปนี่เนาะ คือมันสิโยนนี่เนาะ เบิ่งดิพี่น้องเสามันเส ลมมาใช่อยู่มัน เออนะก็พอแนมแล้วโลเอ้ยนะมึงฮะ ก็พอแนมอยู่ดอกหนามึงอันนั้นมาเป็นตาอายอันวะมันบ่อายเขาดอกอยู่บ่
หน้าดอกน้ำตาลเลย คือคุยแน่สอบหนึ่ง
มาซื้อปุ๋ย
แต่ว่านะมันดังมาแต่
มึงกินแล้วมึงกินอาคาวบ่
เออ
มันบ่อยากได้หนาขาวนะอีบ๊อบบี้
เขากินหมอตีใส่
อันนั้นบ่เป็นตาอายมันเป็นตาอายอยู่บ่
มันเป็นตาอายดอก
กูบอกแม่นมึงกูเนี่ยมึงมึงเลย
มันจะเอาปุ๋ยยังวะ
ไรคุยคุยอีสั่ง
โอ้ปุ๋ยหลายขนาดเนาะ
แม่แต่ว่าคุยเอาไปใส่กะ
คุยเร่งใส่กะอันนี้
ระวังไม้ โอ้ ระวังไม้ตกใส่ขาเด้อ
สอบหนึ่งเท่าไหร่
เสะเบิ่ง
สองแสนห้า
กี่มันมาหยังโจมมาเลยแหล้วจะซื้อไตปุ๋ยบ่
เออ
ให้บ๊อบบี้ได้โจม
ป้ากูแบกกูเดียวก็ได้
ห้ามดู ห้ามโจมไป
เดี๋ยวกูแบกเองเอ้ยเอ้ยไปหาซื้อของใหม่ก่อนพี่น้อง
ไป
เอาเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะแต่เดี๋ยวเขาก็เอาครัวเออเอา
แกจนตาย
เอาปุ๋ยลงมาพ่อแม่พี่น้องแบกปุ๋ยลงมาเหยียบเหือเดี๋ยวเหือตีงเนาะเกือบล้มผากปากขับอันนี้อีบ๊อบบี้เป็นคนอัดวิดีโอเนาะแต่ว่ามันบ่ได้กดปุ่มบันทึก
เออเถอะขอโทษ
อีบ๊อบบี้เออแล้วไปเห็นซอสลบสำเนาะ
แต่เสียดายเนาะบางอย่างในเกลือปากแตก
อุตส่าห์เจ็บโต อุตส่าห์เจ็บโต
ไปเลยดิ
มึงสิชนกูวันสิชนสเก็ตเอาสิ
กูว่าสิคบกูว่าสิคบยังไหวดีว่าอยากกูยังสิว่าลบบางอย่างนี่มันก็บ่ได้ให้บ่บี้ครับคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะไปไปเจอกันอยู่ภาคนั้นเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อเดี๋ยวไปเบิ่งบ่สุกแบกขึ้นก็ได้เอาไหม
ฮะ
งวไหม
มึงแบกไหนวะกู
เขาบีเพิ่นว่าเพิ่นสิแบกเนาะพ่อแม่พี่น้องเอาบ่
เออกูสิแบกตรงนั้นสามหาสิบโล
อีดีบ่เอ้ยไปอยู่เบิ่งคนขาหักเบิ่งเอาแม่
เออ
อ่ากูสิใส่บ่ามึงนี่มา
ปีก็ใบคืออีเมลแล้วก็นะ
บ่บีเพิ่นอาสาเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อมา
หาสิบโลนึงตา
มาย่อให้นะ
อ่ามันเป็นหน้าที่ข่อยอยู่แล้วเอาพี่ไทยกู
โอ๊ยมึงเอ้ย
มา
เบาๆนึง
มามา
เบาๆไว้ดิแหลกนะ
อ้าวอีบอบปะอีอันนี้มึงจะเอาหรือให้กูมาดีๆ
ไหนมึง โอ้
ติดมาทางนี้เด้อแล้วก็เข้าบ้านไปจังซี่เด้อ
ย่างซิดแน่ไหน
สิอย่าพาก่อนติ
ซิดไปทางไหน
เออสิดมาทางนี้เด้กลวยแบบหนึ่งสองสาม
หนึ่ง สอง ฟ้า
เออจังซี่แหละ
เพื่อสิได้มาจากลูก
อะไรระวังปากแตกอีกเด้อ
ปากแตกอีกรอบหนึ่งเลย
เอา
ถามว่าสิ
เอาปากได้ก็
ห้าสิบโลโลเบิ่งแน่เฮือ
ขาสั่นๆบ่ปีเนาะติดได้โด่งบ่ถากูบ่นี่
เอ้า พี่บอก
ขี่แต่วะรถมีให้ขี่บ่ได้มีให้ยืนเบิ่งมันไปไปเลยพวกปีใหม่เนาะเพิ่นนี่เป็นเพื่อนบ่ปีพี่น้องเอ้ยเพิ่นบ่มาอยู่เนาะเพิ่นรวยหลายเพิ่นอยู่เพื่อนหลังเดียวกัน
ขออยู่น้ำข้าจ๋า
เพิ่นมี
ขออยู่น้ำปีใหม่
เพิ่นมีเฮือนหลายหลังเพิ่นบ่เพิ่นเพิ่นบ่อยู่เนาะพี่น้องเพิ่นรวยหลาย
ด้วยเกิน
บ่บี ค่ากลางหรือบ่บี
แต่ถ้า
แม่นแม่นเด้งแห้งๆนะเต้อยากจะมันไปเออเด้งแห้งโดด เด้งแห้งไว้โดด
กูอยากมันโดด
ลมยังเพื่อน
ทางมันถ้ามันยากเนาะพ่อพี่น้องเนาะ เด้งแห้งโดด <laughs>
มันนะกูเลย
ปีนมันขวด มันบ่ได้หนักหรอกบ่บีมึงอันนี้ เป็นน้ำโตมึงบ่หนัก มันได้บ่จิกมันได้บ่ขวด
แล้วแม่
มันเงื้อมันเงื้อ ไป
ลงได้ปะ
คือน้ำท่วมนี่เนาะทางนั้นเนาะ บ่บีมึงก็เด้งเนี่ยเป็นหยัง พูดแบบมันฆ่าจังเด้งเด้งแห้งโดด เออเออนี่นี่แหละก็ขับซาเล้งขับมันแห้งเด้งโดด
เคยครับสวัสดี
เออมึงเด้งโดดเออมันก็ไปเองมัน คุณพ่อแม่พี่น้องเอ้ยกะเฮายาวเด้อเด้อ เดี๋ยวมื้อแลงหรือว่ามื้อนี้บ่มื้อแลงเนาะลงหวาน บ่ปีโอ้มันสิตำเสาไฟฟ้า มันก็ไปทางกลางไปหยังมันง่าย
มันดมซุกมันดม
บ่ล่มบ่เล่มดอกบ่บี
ใช้สิเหรอ
อู้กูบอกกินกินหมู
ไว้นี่บ่บีมันจังแห้ง
อยู่
เอาอยู่เบิ่งก่อน
กูมีเงินนะพี่บอกตามตรงโอ้ย
ขายสิ้นหมูหวะ โอ้เรามาขายสิ้นหมู
ยืมก่อนก็ได้บ่ มีเงินกู
มาเท่าไรผูก บ่
อาจารย์
บ่จักสะเป็นแม่ค้ายังบ่จัก
หาสิบ
เป็นแม่ค้ายังบ่จัก ราคาหมูตัวเอง
อีน่าบอกไปหาไม่ทะยองก็บอกไปหา
เอียงหั่นนี่
เตรียมตุ๊ก บ่มีเงินอีหามึงบอกคนซื้อบ่มี
เดี๋ยวบ่สุขหามันนี้ลงกันนะพี่น้องปังไปบ่สุขทุกคน มาหามบ่พี่มาหาม
บอกแท้อันนี้พี่กูก็มีคือมึงนั่นแหละ น่ามึงว่าจะจบนะ
ขนมกูเอามา มึงเห็นบ่นี่นะแข้งกูเปิกนี่
บ่อยากขอบ่อยากจบ ตีตนกู
นะแข้งจนเปิก
เฮ้ย
ถ้ากันนั่น
นะแข้งเลย <laughs> ตกเครือตุ่ม
ยังตก
หามคนเดียวมึงหาบ่บี โอ้
โอ้
อู้ อู้
โอ้
อู้มันแห้งเด้ออีบ่บีโอ้เจ้าก็หามมาผิดนะฮะ
บ่
โอ้
แก้วสิฮะ จะอะไรยัง
มาบ่บีมา
แล้วกูสิตัวมึงยังเปียกันกูมีเงินกูก็บอกก่อนนะร่องนะกูว่ามีเงิน
เฮ้ย พูด
บอกค่อยเชื่อเขาได้ว่าบ่มีเงิน
อะไรลูกนะข้าเราได้เฮ้ยเดี๋ยวหุ่น
สายปาน
อ่ะ
หามคนเดียวมึงหาบ่บี
ตัวตอบเท่าไหร่
ปุบนเด้อ
เอ้าไอ้หน่อยเห็ดจังไดเนี่ย
สอบสองแสนห้า
อยู่อันนั้นแปดเนาะ
ปาน ปานสบายดีท่านผู้ชมนี่ล่ะ
สบายดีเลยลูก
สบายดีแน่ดอก
ดูจะนี่
สบายดีมึงล่ะ
บ่เอา
ดูจะนี่
เอาเอาเอา
ดูจะ
เอามือเอามือ
ข้าวเนาะอีปานเนาะ
สบายดี สบายดี สบายดี
ข้อมันสิหักค่ะ
โอ้ยโอ้ยผมเดียวเบิ่งเดี๋ยวเบิ่งแน่ลูกเดี๋ยวเบิ่งแน่
มาแต่เขาก็เนาะ
เดี๋ยวกล่องนะ
นาคืออึ่งนี่
ไม่เต้นเขากล่องนะบูดนะบึ้ง
มันเป็นหยังบ่ะ
ปาน ปานวู้ปานทางนี้
เออ
วู้
เออมันมัน
ปาน ปาน ทางนี้ทางนี้สายปาน
ปานปาน
<laughs> สายปานอยู่ไหน อ่ะปีไทยนะสีอันนี้ สีห้ามแล้วนี่สีห้ามเข่านี่ ไปบ๊อบบี้
แล้วก็มันไปดีค่ะตีบ้านคือใช่ปานใช่ปานแต่ก็มันออก
บ๊อบบี้
เอาเขาไปใส่
บ่ฮาม
เบิ่งมันกูยังเอาคนเดียวก็ได้มั้ง เดี๋ยวเข้าไปกูใส่แห้งอีบ๊อบบี้
ใส่ยังใส่มาตลอด เออบอกว่าหันน่ะ
อันแล้ว